ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตก เกริงกระเวียง อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆ ทางขึ้นไปสังขะนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน น้ำตกกันนะครับ น้ำตกไปทางไหน อันดับแรกเข้าห้องน้ำก่อน ต้นไม้ อืมอืมอืม เข้าห้องน้ำก่อน
ครับสำหรับน้ำตกเกริงกระเวียงครับเป็น
น้ำเช้า
น้ำตกที่เรียกเพี้ยนมาจากน้ำตกกะเหลี่ยงนะครับ ทางในก็จะมีสะพานลัก นะเป็นน้ำตกหินทราย สวยงามนะครับ ที่จัดก่อนขึ้นมา น้ำตก เกริงกระเวียงเนี่ย เป็นน้ำตกที่อยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะครับ ตำบลปังฝนนะครับอำเภอ สังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับเปิดให้ชมตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ น.ครับ เป็นน้ำตกที่ขายของครับของผู้ของกินพวกกับอาหารตามสั่งครับ ในร้านก็จะมีที่นั่ง ชมน้ำตกครับนั่งกินข้าวหย่อนเท้าหย่อนขาลงข้างล่าง ก็จะได้วิวได้บรรยากาศอีก วิถีหนึ่งครับในการทานข้าว นักท่องเที่ยวก็ มีพอสมควรครับเพราะว่าเป็นทางผ่านที่ต้องขึ้นไปสังขบุรีครับไปสะพานมอญนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาชมความงามกันพอสมควรครับช่วงพักกินข้าวอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมานั่งชิลๆทานข้าวแล้วก็ชมน้ำตก ฟังเสียงนก ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ
นี่จะเป็นทางเข้าไปน้ำตกนะ
น้ำตก เกริงกระเวียงนะครับ
ผู้ใหญ่สี่สิบ
ไม่ได้ดิ
ทางเข้าไปนะ
อยากไปไหนอะไรเที่ยวชมจะเสียค่าธรรมเนียมท่านละสี่สิบบาท
คนเดียวครับ
ท่านเดียวนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ อย่าไปผาพึ่งเอาไปนะไปนะ
ข้อมูลน้ำตกนะครับ น้ำตกเกียงกระเวียงนะครับ กะเหลี่ยงที่เพี้ยนมานะครับ หรือว่าน้ำตกกะเหลี่ยงนั่นเองนะครับที่เพี้ยนมาจนถึงปัจจุบันน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกหินปูนนะฮะขนาด มีชั้นน้ำตกทั้งหมดสี่ชั้นนะ ก็ถือว่าเป็นน้ำตกขนาดย่อมๆสวยงามนะ เราจะลองเข้าไปดู บรรยากาศ น้ำตกน้ำตก มันน่ามีอย่างนี้ไว้หลังบ้านนะครับนะ น้ำตกหินปูนนะ สวย หินหรือดิน น้ำตกขนาดเล็ก เราจะทำ
ของตาลบางทีต้องทานน้ำโอ้โหไม่ไม่ไม่ พอแล้วพอ
นี่สวยนะ น้ำใสมากเลย ประมาณนี้นะครับ เป็นน้ำตกขนาดเล็กๆย่อมๆนะครับ ที่อยู่ทางผ่าน ใครไปผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะชม ร่มรื่นดีนะครับ อันนี้ก็มีคนเล่นน้ำอยู่ มะเดื่อนะครับนี่ต้นมะเดื่อ ต้นใหญ่มาก ต้นมะเดื่อ ผม มัน มันดินที่ที่จับกันจนแข็งนะ ก็ไม่ใช่หินปูนเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นคล้ายๆกัน เป็นดินนะครับ ไปดูจับใกล้ๆดู นี่ฮะ คือ ดินแข็งนะ หิน จนกลายเป็นหินแล้วอ่ะ จับกันจนกลายเป็นหินนะครับ น้ำใสมาก นี่ลงเล่นน้ำได้ครับ ตรงนี้จะเป็นชิงช้า ไหล นี่เป็นต้นน้ำที่ไหลลงเขื่อน เขื่อนไอ้วชิราลงกรณ์นะครับตรงนี้ เนี่ยเป็นต้นน้ำที่สำคัญ เป็นแหล่งต้นน้ำเลยนะครับสำหรับน้ำตกนี้ ไป ลื่นลงเลย ทีแรกผมนึกว่าเป็นดิน พอมาดูใกล้ๆมันเป็นหินนะครับมันจะออกแข็งๆ สะสมของ มีปลาไหม ไม่เห็นตัวปลา มีกบ กบเคโรเคโรนะครับ กบสังขะ เป็นไง ตัวเล็ก กบสังขะเลย อากาศเย็นสบายนะ ที่มาของน้ำนี่ ที่แรกก็เป็นดินนะครับพอมันจับกันนานๆมันกลายเป็นหินแข็งปักเลยครับ ดูต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำมา มีปลา ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก นี่จะเป็นต้นน้ำนะ โอ้ ต้นน้ำยังมาจากทางนั้น ไป ดูดูต้นไม้เนี่ย โอเคครับ รูปอะไรวะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนายทวีออนทัวร์ด้วยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ลำไยคิดตั้นกัน ไปครับ ไปต่อ